You can eat shit and fucking die.
สวัสดีครับ หนูชื่อชัยพัฒน์ บุญพรชัย ชื่อเล่นชื่อทักครับ อยู่โรงเรียนเยี่ยมศาสตร์รังสิตครับ อายุเจ็ดขวบ อยู่ชั้นป สองทับสี่ครับ คือผมอยากสร้างเว็บครับ สร้างเว็บสำหรับขายของ
คือน้องน้องทักนี่เขาเริ่มจากว่าเขาไปช่วยขายเอ่อคุณพ่อขายของ ซึ่งเป็นร้านขายพวก snack น้ำผลไม้ผลไม้อะไรผลไม้สดผลไม้แห้งค่ะแล้วเขาก็บอกคุณพ่อว่าเขาอยากจะช่วยคุณพ่อให้ขายดีเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะทำอะไรดีนะเขาก็บอกเอ้ยอย่างนั้นทำเว็บดีกว่าผมอยากจะสร้างเว็บ เขาก็เลยเริ่มจากการที่แบบไปนั่งอ่านหนังสือใน ซี เอ็ด Book อะค่ะก็ไปนั่งอ่านตำราพวกเอ่อ computer ทั้งหลายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาขอคุณแม่ซื้อหนังสือเขาก็ซื้อหนังสือมาอ่านเองพวก dreamweaver Photoshop Flash ปรากฏว่าเขาก็ไปอ่านแล้วก็เริ่มทำเว็บของตัวเองพอทำไปทำมาเขาเริ่มมีคำถามเยอะแล้วปรากฏว่าคุณแม่ตอบเขาไม่ได้คุณแม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันคงต้องหา เอ่ออาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านเนี้ยโดยเฉพาะมาสอนเขาดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปลอง search ดูในเว็บไซต์ปรากฏว่าก็ไปเจอเอา NetDesign
อาจารย์สอนดีครับ เข้าใจง่ายหน่อยครับ เวลา เพราะว่าเวลาที่ผมแบบตามไม่ทัน อาจารย์ก็จะมาช่วยสอนเพิ่ม ก็ช่วยผมบ้างในเวลาที่ผมตามไม่ทัน
อืม
อยากครับ อย่างเช่น P H P ครับ เอาไว้ก็สร้างฐานข้อมูลเหมือนกันครับ แล้วก็จะถ้ามีโปรแกรม dreamweaver ก็จะเอาไปใช้ด้วย ใช้ช่วยกันครับ ผมอยากชวนเพื่อนๆมามาลองสร้างเว็บกันนะครับ
อ่า อ่า
ถ้าใครสนใจจริงๆ ให้มาเรียนที่เน็ตดีไซน์นะครับ ลองเรียนที่นี่แล้วจะได้รู้ว่าการสร้างเว็บไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ